สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ เจอกันอีกแล้วนะคะ สนามข่าวกีฬากับอายสอนสวัสดิ์และพี่เอ็กซ์ธีรัตน์ค่ะ
ครับผม
เมื่อวานเราคุยกันเรื่องของแบดมินตันไปเรียบร้อยแล้ว
ครับ
วันนี้เรามาคุยกันเรื่องของเทนนิสกันบ้างค่ะ
ถ้าพูดถึงเทนนิสคุณสอนสวรรค์นึกถึงใคร
พานิพักษ์วงศ์พัฒนกิจแน่นอนค่ะ
นั่นไง คุณต้องออกมุกนี้แน่นอนไม่ใช่สิเอากีฬาสิกีฬาที่เป็นเทนนิสนักกีฬาชายเนี่ย
อ๋อ จัดให้ค่ะ ถ้าเป็นยุคของดิฉันก็ต้องเป็นแทมมารีนธนสุการ หรือว่าพี่บอลภราดรศรีชาพันธ์ก็คือ generation เดียวกันเลยนะคะ น้องๆ ปัจจุบันก็อาจจะยังแบบนึกไม่ออกใช่ไหมคะพี่เอ็กซ์
ใช่เพราะว่าก่อนหน้านี้ยุคที่แล้วพลาดอนแล้วก็แทมมี่เนี่ยเป็นนักกีฬาที่ต้องบอกว่าเทนนิสที่สุดยอดของนักกีฬาไทยคนหนึ่งเลยนะครับเนี่ยครับเป็นภาพเก่าๆเลย
ใช่ เด็กยุคใหม่อาจจะแบบเกิดไม่ทัน เอ๊ะพี่บอลเคยเล่นเทนนิสแล้วลีลาการตีเป็นอย่างไรบ้าง โอ้โห นี่ก็คือดังมากๆ อดีตมือเก้า
9ของ